สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมราชาสูบนอนขวัญใจสองทีฮะ เสร็จสิ้นภารกิจอีกแล้วนะครับหนึ่งคัน Yamaha Bell แปดสิบ ที่ฉายาในวงการเขาเรียกว่าเบลคอม้านะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นโปสเตอร์ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคุณไพโรจน์ใจสิงห์ไม่ใช่สิ คุณไพโรจน์สังวริบุตรนะครับที่ที่เป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ ผ่านมา สี่สิบ กว่าปี เก็บซากขึ้นมาปั้น จนกลายมาเป็นสภาพนี้ครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ งานปั้นของผมเนี่ยทุกคันต้องใช้งานได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาประดับอย่างเดียวนะครับ คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นๆ แล้วก็ผมก็เพิ่งเคยทำคันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการวางเครื่องใหม่นะครับ เป็นวางเครื่อง เป็นวางเครื่องสี่จังหวะนะครับ เป็นเครื่อง Yamaha Fresh นะฮะ ก็เป็นสี่เกียร์เดิม รุ่นนี้จะเป็นสามเกียร์นะครับ แล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้หมดเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body part ต่างๆนะครับ ก็เก็บงานทุกจุดนะครับ ทำงาน สี่ ทู เค ทั้งคันนะฮะ ดูในส่วนของระบบเรือนไฟนะครับ ไฟเลี้ยวรีเลย์ทำเร็วหน่อยครับ ให้มันดูล้ำสมัยหน่อยนะครับ อันนี้มีทะเบียนครบนะฮะ วางเครื่องเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเท้าเดินนิ่งๆนะฮะ เดี๋ยวใส่กองกองเปลือยอีกหน่อยน่าจะจูนลงกว่านี้หน่อย นี่ยังแรงไปหน่อย เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่เลยนะฮะ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดจะปั้น ต้องทักเข้ามาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้รับในส่วนของงานประดิษฐ์อย่างนี้ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยยังมีรถที่ค้าอยู่อีกหลายคันเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับในช่องราชาสูบนอนแล้วก็เป็นเกียรตินี่ก็ครบหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับ ที่ประดิษฐ์รถขึ้นมาสร้างรถที่เป็นซากกลับสู่ท้องตลาดที่เกินเขาเรียกว่าเกิน limit ของผมละ ที่จริงผมกะว่าจะเอาสักยี่สิบคันตอนนี้ผ่านมาห้าสิบเก้าคันนะครับ ที่ restore ขึ้นมาให้ได้ในระดับนี้นะฮะก็ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงกายแรงใจแรงเชียร์ผมด้วยนะครับ ที่อยู่กันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามคันต่อไปใน อี พี ถัดไปครับ